คนปั้นหุ่นให้ความสำคัญกับอาหารและการออกกำลังกายยังไงนะครับ จริงๆแล้วหลายคนนะอาจจะยังมี moment ว่าเข้าใจผิดนิดหน่อยนะครับว่าอาหารเนี่ยมันมักจะสำคัญเหนือสิ่งอื่นใด เราจำเป็นที่จะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องการกินไม่งั้นหุ่นก็คงดีไม่ได้ ซึ่งถามว่ามันถูกไหมก็ถูกอยู่ครับ แต่มันไม่ใช่ทั้งหมดนะครับเพราะจริงๆแล้วเราให้ความสำคัญกับอาหารนะถูกต้อง แต่เราต้องให้ความสำคัญกับการออกกำลังกายเพื่อฟิตหุ่นให้สำคัญพอๆกับการคุมอาหารด้วยโอเคไหมครับเพราะถ้าเกิดว่าเราคุมอาหารได้ดี เรากินได้ครบทั้ง 5 หมู่ในสัดส่วนที่ดีกับความต้องการของร่างกาย นั่นแปลว่าเราเตรียมวัตถุดิบชั้นดีในการเอาไปปั้นหุ่นเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่การปั้นหุ่นมันก็จะเกิดได้ไม่ดีเลยครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีการออกกำลังกายใน pattern ที่ดีสำหรับการปั้นหุ่น นั่นก็คือการทำ weight training ทุกส่วนควบคู่กับการทำ cardio นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องไปดูเนื้องานในการออกกำลังกายเราด้วยว่าเราทำ weight เนี่ยเราทำดีไหมเราโฟกัสดีไหมเล่นท่าถูกไหมน้ำหนักที่ใช้ในการยกเนี่ยเหมาะสมไหมแล้วเราทำ cardio อย่างเงี้ยครับขั้นต่ำประมาณ 30 นาทีต่อวันอย่างเงี้ยครับเราทำได้ไหมเพราะถ้าเกิดว่าเราคุมอาหารดีแต่ pattern การออกกำลังกายไม่ใช่แบบที่ผมกล่าวไปนี้ คุณก็ไม่สามารถที่จะปั้นหุ่นดีได้เช่นเดียวกันนะครับ และผมแถมให้อีกสักข้อหนึ่งนะครับ นั่นก็คือการนอนหลับพักผ่อนที่เพียงพอเป็นข้อที่ 3 ด้วย เพราะการนอนหลับพักผ่อนที่เพียงพอมันคือช่วงเวลาทองคำที่ร่างกายเราจะเอาทั้งวัตถุดิบชั้นดีทั้งกระบวนการปั้นเนี่ยเอาไปปั้นเป็นร่างใหม่ในช่วงเวลาที่เรานอนหลับด้วยนี่แหละนะครับ ดังนั้นเราต้องนอนให้พอนะ 6-8 ชั่วโมง ถ้าเราทำได้ดีทั้ง 3 ข้อ เรารอดูผลลัพธ์ที่เป๊ะที่ปังได้เลย ลองฟังคลิปนี้แล้วลองเอาไปปรับใช้กันดูได้เลยนะครับ